ยังไงก็ได้ให้ฮีโร่อยู่ให้ได้ 5 นาที โดยที่ เขาไม่ตาย พี่จะใส่ลูดี้ไป 2 ตัวใส่คารินใส่ฮิวใส่อะไรก็ช่าง นะแต่พี่ก็บอกโอ้ถ้าใส่แบบนั้นพี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีแต้มอ่ะก็ใช่ไงแต่อันดับแรกนั่นคือหลักแรกเลยคือการเล่นเลยว่า คุณจะต้องให้ฮีโร่ของคุณอยู่ให้ได้ 5 นาทีให้ได้ในดันมังกร นั่นคือหลักแรกเลยทำแต้มได้เท่าไหร่อะไรไม่สนใจใช้ฮีโร่ตัวไหนเราไม่ต้องไปสนใจ เขาจะต้องอยู่ได้ในดันมังกร 5 นาทีโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับอะไรทั้งนั้น ผมเคยใส่ลูดี้ลงไป 2 ตัวใส่คารินใส่เช่ไปได้ไปปั่นแต้มผมขึ้นมาแค่ไม่กี่พันแต่ผมอยู่ครบ5 นาทีผมถือว่าผมสำเร็จ เพราะนี่คือหลักขั้นแรกในการเล่นดันมังกรของเกมนี้ ต้องอยู่ครบ 5 นาทีเท่านั้น <laughs> ยูทูบเบอร์ดังๆของเกาหลีเมื่อก่อนเขาบอกไว้ แต่ถ้าคุณอยู่ไม่ถึง 5 นาที คุณยังไม่ต้องไปหาตัว damage คุณไม่ต้องไปหาอะไรทั้งนั้น คุณเข้าโหมดฝึกซ้อมอย่างเดียว แล้วต่อไปคุณจะมีแต้มในดันมังกรเอง เมื่อแต่ละคุณอัพฮีโร่แต่ละตัวให้มันเก่งให้มันอะไรแล้ว คุณไม่ต้องไปจำ skill อะไรของบอสทั้งนั้น เนี่ยต้องไป วิ่งหลบข้างหลังวิ่งหลบข้างหน้าแล้ว มันสับสนใส่ฮีโร่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้ตั้งค่ายังไงก็ได้ให้เขาอยู่ 5 นาทีให้ได้ ถ้าเขาอยู่ไม่ถึง 5 นาทีแปลว่า เขาคำพูดของเขาก็คือเงื่อนไขไม่พอ แต่ถ้าคำพูดของพวกเราภาษาคนไทยก็คือ damage ไม่ถึง นี่นะคือขั้นต่ำง่ายๆในการเล่นดันมังกรทุกดัน ไม่ต้องไปจำเลยว่าต้องใช้ฮีโร่พวกนี้ต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายืนเฉยๆแล้วเราไม่ตายเราอยู่ครบ 5 นาทีโอเคพี่ค่อยไปหาดู ฮีโร่ตัวไหนต้องไปหาอัพดูอะไรเงี้ยเพิ่มเนี่ยคือเราไม่ต้องบังคับไง ลองทำดูพี่แรกๆไม่ยาก ผมบอกเลยผมเล่นเนี่ยผมใส่ลูดี้ลงไป 2 ตัวเลยนะแล้วก็ใส่ไอ้อะไรนะคารินลงไปอีกตัวด้วย แล้วผมก็ปล่อย auto ผมดูว่าบอสตีผมตายใน 5 นาทีไหมถ้าบอสตีไม่ตายโอเคผมประสบความสำเร็จตามที่เขาได้แนะนำมาทุกอย่างเลยแต่แต้มผมขยับมา 5,000 หรือ 6,000 เลยผมจำไม่ได้ละ อ่ะแต่ผมถือว่าเนี่ยคือหลักขั้นแรกของการเล่นเกมSeven Knights 2ในโหมดดันมังกรทุกดัน ไม่ต้องไปจำ skill ใดๆของบอสทั้งนั้นไม่ต้องไปวิ่งหลบซ้ายหลบขวา ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ให้ได้ 5 นาทีผมชัดเจนเลยนะที่ผมบอก บางครั้งผมก็มีแต้มแค่หมื่นกว่า20,000บางครั้งแต้มผมทะลุไป 40,000 กว่าเลยด้วยการปล่อย auto ลงไป แล้วก็รอกดแค่ ulti ของบอสเท่านั้นเอง ผมไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามันจะต้องหลบ skill ไหนอะไรไงผมจึงแทบจำไม่ได้ว่า skill ของบอสมันมีอะไรบ้างต้องหลบทางซ้ายหลบไปหลังหลบไปนู่นไปนี่เพราะหลักการของผมแรกๆเลยอันดับหนึ่งเลย ต้องอยู่ให้ได้ 5 นาทีเท่านั้น <laughs> อ่ะพี่จะใส่อะไรก็ช่าง ถ้าฮีโร่พี่อยู่ได้ถึง5นาที คือว่าพี่ประสบความสำเร็จ มีแต้มไม่มีแต้มพี่มันอยู่ที่ฮีโร่ที่พี่เอามาใช้ เมื่อไหร่ที่พี่อัพตัวพวกนี้ไปเลเวลสูงมันมีแต้มของมันเอง อ่ะจริงๆ มันมีของมันเอง แต่แรกๆแต้มพี่อาจจะไม่สามารถไปสู้ใครได้อะไรได้ กับคนที่เขาไปบังคับหลบหลบนู่นหลบนี่บางคนเขาไม่ต้องใส่ตัวฮิวอะไรเงี้ย ปล่อยเขาไปพี่ เราไม่ต้องไปศึกษาเลยมันเหนื่อย แต่ถ้าถามว่าศึกษาไว้อะมันดีไหมดี เพราะว่าอันนี้มันคือทีเดียวเลย skill บอสคุณเรียนรู้ทีเดียวเลย ไม่ต้องเรียนรู้เพิ่มใช้ได้จนไอ้นี่เลย เนี่ยอะไรไอ้น้องเชตายไปแล้ว ถ้าน้องเชตายอย่างนี้นะ ผมจะต้องไปตั้ง mastery ใหม่อะไรใหม่ เพราะว่ามันไม่ครบ5นาทีไง การที่อยู่ในดันนี้ไม่ครบ5นาทีแล้วตายเนี่ย ถือว่าล้มเหลว อ่ะ นี่นะ ผมอธิบายแบบนี้ง่าย ๆ นะพี่ คือจะถามว่าให้ผมวิ่งหลบ skill บอสหลบไปหลบมาผมทำได้ เนี่ยหลบไปหลังหลบไปข้างอะไรเงี้ย พอมีสามเหลี่ยมผมพอจำได้ แต่ผมไม่เคยหลบมานานแล้ว หลักการง่าย ๆ ของการเล่นดันมังกรคือ ปล่อยให้ฮีโร่ลงไปเนี่ย auto เนี่ยแล้วอยู่ได้5นาทีประสบความสำเร็จแล้ว มีแต้มเท่าไหร่เท่านั้น ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใคร เพราะมันมีทุกสัปดาห์ ถ้าพี่อยู่คิวดีมันก็โอเค มันก็โอเคได้ของรางวัลดี ถ้ากิวไม่ดีพี่เก่งแค่ไหนพี่ก็ได้ของรางวัลตามเดี่ยวที่เห็นนะ ถูกแล้วนะฮะผมพูดอะมันก็ชัดเจน เนี่ยอย่างนี้ผมถือว่าล้มเหลวเพราะไม่ถึง5นาทีเนี่ยเหลืออีกตั้งกี่วิ ทั้งที่ความจริงเราไม่โทษตัวเราเองว่าคุณไม่บังคับไงคุณถึงอยู่ไม่เราอย่าไปโทษ เราคิดว่าเราจัดทีมนะให้มันอยู่5นาทีได้เราประสบความสำเร็จเลย แต้มจะมีเท่าไหร่หรืออะไรไง เราไม่ต้องไปสนใจนี่คือหลักการเล่นดันมังกรของเกม Seven Knights ทุกดัน ไม่ต้องไปจำ skill ไม่ต้องว่าเอ้ย skill นี้เราจะต้องคอยกดอย่างนี้อย่างนี้ไอ้สีม่วงวิ่งตามอะไร ไม่ต้องไปจำเสียเวลาคอยกดแค่ ulti อย่างเดียว แล้วปล่อยฮีโร่ auto ไปเลยใส่ใครก็ได้ ถ้าพี่คิดว่าไม่สามารถตั้งทีมเพื่อให้อยู่5นาทีได้ ผมแนะนำไปเลย2ลูดี้ใส่คารินไป ดันไหนก็ได้ ยังไงเขาก็ไม่ตาย จะเอาน้องเชไปปั่นอีกก็ได้ เนี่ยถ้าอย่างนี้ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จนะเนี่ย เห็นไหมประสบความสำเร็จแบบนี้เพราะอยู่ครบ5นาที ส่วนแต้มผมไม่ได้สนใจไง อย่างที่ผมบอก แต้มพวกนี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อพี่อัพฮีโร่ เมื่อพี่ทำทีมหรือว่าพี่อัพฮีโร่ตัวอื่นเข้ามาทุกตัว ถ้าเลเวลตันหมด60แล้วพี่บอกไม่มีแต้มนะยืนครบ5นาทีนะ ผมก็ไม่เชื่อ ถูกไหมล่ะ อ่ะ ไอ้ที่ผมอัพเนี่ย ผมไม่อยากจะแบบผมไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรฮีโร่ที่ผมใช้เนี่ยนะ เดี๋ยวพี่ดูชีตเนี่ยผมเอาชีตมาแอบหลังคารินอีกนะเนี่ยเพื่อให้อยู่ถึง5นาทีแต่มันอันนี้มันอยู่ไม่ถึงอยู่ไป3นาทีกว่า เนี่ยเอาไปดูชีตแล้วกัน เพิ่งผมกำลังปั้นแบบเต็มที่เลยเนี่ยเอาให้พอนี่54แล้วผมอัพไว้9 9 9ผมเอาไว้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าหลักการเล่นดันมังกรพี่เราถ้าเราไม่อยากหลบ skill บอสเราไม่อยากศึกษาอะไรมากมายทำยังไงก็ได้ให้ทีมที่เราใช้เนี่ยมันอยู่ถึง5 นาทีพอบางครั้งมันก็มีแต้มเองบางครั้งมันก็ไม่มีแต่ถามว่าเมื่อคุณเลเวล60หมดทุกตัวแล้วคุณบอกไม่มีแต้มมันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าพี่จะไปเล่นเพื่อดูคนอื่นแล้วเล่นแบบโอ้ ตัวละ60,000 70,000พี่ต้องไปศึกษาตรงนั้น นะมันผมไม่ไปศึกษาเนี่ยผมอยู่ประมาณเนี้ย บางทีก็ไม่เคยถึงแสน ผมไม่เคยไปเทียบกับคนอื่นที่เขาได้2-3 แสนโอเค นะ คือผมคิดว่าเขาพร้อมมากกว่าแต่วันหนึ่งจะถามว่าผมมีสัตว์เลี้ยงครบ3ตัวผมพร้อม ผมก็มีแต้มไม่เป็นรองเขาทั้งที่ผมไม่เคยบังคับอะไรเลย โอเคนะพี่ผมชัดเจนแล้วผมก็ได้บอกแล้วว่านี่คือหลักในการเล่นดันมังกร พี่ไม่ต้องไปจำ skill ของบอสใดๆพี่ไม่ต้องไปเรียนรู้ไม่ต้องอะไร เหนื่อยเสียเวลา เชื่อผมดิ เอาแบบนี้ไปเลยจัดทีมยังไงก็ได้ถ้าอยู่5 นาทีได้ประสบความสำเร็จ นะโอเคพี่โทษครับดีครับผม